สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มา อันนี้จะเป็นวันที่ 1 ตุลาคมนะคะ ของเฮียนันเนาะ นี่ที่เราวงไว้สีเขียวๆ นี่คือเป็นสถิติที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ของเฮียนันเขาก็จะให้แค่ 8 9 ล่างนะคะ งวดนี้มี 8 9 ล่างนะคะ แล้วก็จะต่อด้วย 3 ตัวบนนะคะ ขอบอกไว้ก่อนเลยนะคะ อย่าลืมตัดเล่นนะคะ ถึงว่า 3 ตัวบนก็ตามนะคะ วงสีเขียวๆ นี่คือจะเป็นสถิติที่ผ่านมานะคะ ส่วนที่ให้ก็คือ 483 ตัวเดียวเท่านั้นนะคะ ก็ทุกๆ คนเล่นอย่างมีสติกันนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเลขของพ่อใหญ่เกานะคะ งวดนี้แกก็ให้แค่ชุดเท่าที่เอามาให้นี้นะคะทุกคน ก็ตามนี้นะคะ พ่อใหญ่เกาก็เข้ามาหลายงวดแล้วเหมือนกันค่ะ อันนี้จะเป็นปู่คำแสนนะคะ ปู่คำแสนก็จะเขียนให้เป็นเลขตัวนี้นะคะ 1 ตุลาคมนี้เนาะ ใครที่ตามอยู่เจ้าไหนเอ่ย บอกหน่อยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คลิปเราด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นเลขปฏิทิน งวดที่ผ่านมานี่คือ 935 ตรงๆ เลยนะคะ อันนี้จะเป็นงวดที่ 1 ตุลา จับคู่ไว้ให้แล้วนะคะ ก็ตัดเล่นเอาเองนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ